อแตดอย่าเห็ดลูกเด็กเด่นวัชพืเทิ้งมัชพืเทิ้งวัชพืชทิ้งวัชพืชทิ้งหากินเองเ,เป็นแล้วเอออีลิวัชพืชเอออ่ะมาค่ะทุกคน,นสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่และกดติดตามด้วยนะคะหนึ่งแสนใจเปิดให้หนึ่งออเดอร์ผู้ใดอยากได้อยียงเตรียมโตเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะคมื่อนี้ว่าสิไปเบิ่งหมอนลำม,มุจาวานิงบีสมควรไปบอสิไปเบิ่งไม่พัชรีสิไปเบิ่งไม่พัชรีมาันเด้บ้านนี้ไม่มีเย็บเหนาไม่ค่ะสมควรค่ะคแม่อย่าพลาด ฉันก็มานั่งคิดดูเอ๊กูปไปหรือป่าไปดิอยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยค่ะหัวเจ้าขาบาบน,นี้นั่งคิดไปนั่งคิดมาเอ๊เป็นัไ่ไงนีไปหรือป่าไปอืมอืม,อ,มอันเล้า่ะขอความเด้งขึ้นปึ้มเลยไม่หาหน้องหลังเวที เออเขาข้ามไกิน่าฮ่าฮอาเป็นยังสี่มันมันเป็นยังสี่มาดิแต่ว่าไม่ตอนแรกอ่ะนางบีนังกักแก้วมันทรงมหายเพื่อนเห็นว่ะพี่ไม่เอื้อยเอ้ยไม่เพิ่นสีมาอันนี้ว่าสันสีมาเห่นอยู่ใกล้บ้าน อืมบัานนี้นังบีก็เลยเอาตีเอือยบ่ฮู้นังบีก็เลยเบิ่งนังบีก็เลยอันทรงของความไปหาน้องถ้าเกิดว่างมันกินเข้าอย่างเอือยเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันเลยนังบีกับว่านจิงซี่แย่นังบีบาจังซี่บัดนี้น้องกันเลยหายไปพักหนึ่งมันยังไม่ทันได้อ่านข้อความเนาะเพื่อนอ่านข้อความเสร็จปุ๊บเอือยมาหานนองหลังเวทีเออเออเอ้ยเนาะ ยิงรถไปเจเดนเมาเกือบมรัยแสดงว่าคลิปมันมีคนดูดไปด้วยใช่ไหมคะแล้วมันก็ขอบคุณค่ะแล้วมันแมตตีตอนนี้มัเจ้าขาอือนะเจเดนนี่ค่ะมาทุกคนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่และกดติดตามด้วยนะคะ พี่รถไปไหนพี่รถกินข้าวเนื่องแสนใจค่าได้หนึ่งแสนใจภายในหนึ่งนาทีเปิดออเดอร์ตามใจหนึ่งอย่างเย้สิเอสิเบสุเบสุมามี่เฟิสบบสุมามี่บสุเบสุดิคุมิคิสแบสุมามี่ด้ปะแฮม,มบ เดี๋ยวลองเราลองดูได้เ้ยไม่รู้ไหนลองดีตดอ้าวมีมวยอีกแล้วเหรออุ๊ยจีนเล่นนะมามาเอาน้มฉีดเอาแปรงทูออกแก้วสวัสดีค่ะเอาแปรงฉีดโอ้โหดีใจขอบคุณค่ะดีแม่สีดีแม่สีมีมีอ๋ออยากได้มีมีกับมวยใช่จ มีหมวกแอบได้คิดย์ได้เรื่องป่ะโอ้โอ้โ,โอ้สิมาอีกแล้วโอ้โอ้ตั้งท่าคาแล้วโอ้มีขอบคุณค่ะว้าวว้าวว้าวขอบคุณค่ะว้าวเย้ขอบคุณครับนี่มีมีมาแล้วนี่ขอบคุณค่ะเมื่อซีเมื่อซีหมวกด้วยโอ้ยเนาะอุ um, ๊กมวกมาแล้ว อุ้ยมีไฮมีไฮมีไฮหมีหมีอ้าวไปแล้วอุ้ยได้หมีด้วยได้หมวกไหนลูกไหน not have a n y m o r e มีเดียวอย่างสีส้มโอ้ว้วววตังเกลว้าวขอบขึ้นขาโอ้ยดูดูวัดข้าวบอยมาเร็วบังขับขึ้นขาขับขึ้นขา ว้าวว้าวเผินเบิ้องพันธาของขวัญอู้หูหูอุ้ยอิสระครับอ๋ออุ้ยขอบคุณครับยิ้มแมสซี่ขอบคุณครับยิ้มเมสซี่อขอบคุณครับยิ้มมสซี่ขอบคุณครับเดี๋ยวรอรถไฟจะมีผู้ใดใจดีเปิดรถไฟให้บ่เอา เอาบ่บ่อยากถือกล้องเองเหรเด้อบาทนี่เอา้าโ้้้้คุณขอบคุณครับว้ตื่นเต้นไม่เคยเห็นอะขอบคุณครับก่อนกขอบคุณครเทรนเออมาหนึ่งแสนใจแล้วโย้ว้หเจ้ วันนี้ดีใจยังไงขอบคุณนะคะพี่ๆขอบคุณนะคะเที yeah. ่เอาโปกาแฟเสี่ยวโปกาแฟจังเลยว้าวว้าวหัวไอ้เฮ้ยนอนนอนนอไปอีก ยิ่งอบงชู้ักเขียบเมนบางชูบางชูอะอยากได้กาแฟจังแมทได้รับกาแฟแล้วสั่งเมื่อวานขอบคุณนะคะโอ้โหได้ของขวัญอีกแล้วจะเด่นอยู่พลาดมากจะไม่เห็นของขวัญที่ที่พี่เขาส่งมาให้ได้นอนอะอยากได้อีกอย่างก็ว่านุ่นแสนใจแล้วให้ให้เลือกหนึ่งอย่างเอามาใครโหวตชนะได้อันนั้น กดหนึ mm ่ง hmm. ค <g transparen cies> ิมนักแร้กดสองกาแฟวเว้ยกดสามโกโก้กดหนึ่งคิมนักแร้กดสองกาแฟกดสามโกโก้เอาผู้ใดอยากได้อีกอย่างหนแต่ว่าเปิดให้ตามจำนวนเด้อครับคิมนักแร้กับมะแห้งกาแฟกับมะแห้งเอานึงนาทีโหวตกันมาสู่กันมะเด้อพ่อเจ้าเด้อ ปดหนึ่งกับมาแห้งสองกับมาแห้งโอ้โหสามกับมาแห้งมานน่เออเอาแต่ว่าเปิดให้ตามจำนวนไถไอสติ๊กจ้าเวลาอยากใส่ก็ต้องเอามอนนวนไอสติ๊กจ้าสติ๊กเล่นไปหาลาสติกบักสติ๊ก น้องขีไสละวะห่วยอีหยังอ่ะเออไม่มีจิงรถขี้ What I was excited What เอากาแฟมาครีมละแระมากระดิ่งดิ่งมาห่วยอ มีมีอยู่ไม่ได้ดีดีเล่นไปหาดีสวัสดีค่ะคุณพ่อสบายดีไหมคุณพ่อสบายดีค่ะพูดนั่งกินข่าวกันอยู่ข้างหลังโกโก้ไหนโกโก้อันนี้ขีดตะเลขครีมครีมโอ้ยนกมาขายโกโก้ โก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 ,โกโ้ะะเอากระดิ่งมาด้วยดิงดิงชิคกเ,เออนั้นว้าวไม่พี่พีว้าวป๊าป,ะป,ะป,ะปะ๊ป๊าปะ๊ป,ะปะ๊สิกมาสิกมาบอยสิกมาบอยสิกมาบย Sigma, Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Wow, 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 wow. wow, wow. lời. Sigma, Sigma, phi Sigma, phi Sigma boy, Sigma. Sigma, Sigma boy, Sigma, Sigma boy. Oh, Sigma, Sigma. Nè, bây giờ nào đi? Bisu, bisu. Mm, okay, ông có làm cái gì bisu? No. ใจรกใจรักโน่นเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่กำลังหาตะกร้าให้เขาอยู่เนี่ยโอเคโอ้ยได้เลยก็ขอบคุณค่ะเออขอบคุณค่ะพี่พี่แม่กำลังโบยอยู่นี่อีกคนหนาในการขอบคุณค่ะคบอไม่เป็นโอ้ขอบคุณค่ะ ยาว่ายาว่าจังสันจังสีแม่กำลังหาตะกร้าให้เขาอยู่นี่ลู้ทำไมเกอดนีมีแล้วอีกน้ะอีเลวตอมเบอร์งอีกโอเคเหรอเออเป็วที่ด็กบู๊ชเฮ้ยเนาะเอออะทุกคนมาอามาหนึ่งครัผู้ใดชีชีเอากาแฟจะเอาโปรยังไงเนี่ยคะกาแฟเอาแบบหนึ่งห่อหรือจะเอายังไงหรือจะเอาแบบสองห่อหรือจะเอาแบบจังไหนเอาลองมาดู ชิคายไห่มันมีแก้วอยู่ทำไมลูกไม่กินกับแก้วนะลูกคือประเทศนาใส่แก้วโอเคเอาแบบไรเอาแบบหนึ่งแถมหนึ่งปาคุณหมดคุณบีสาสีธนก็บอกเอาหนึ่งแถมหนึ่งไม่ไม่หลายคนหรอกเนาะมาขอกระไฮ้นะคะหนึ่งแถมหนึ่งนะคะทุกคนกับกาแฟ หนึ่งสองสามอาสินค้าอยู่ในตะกร้าไขไว้ภูนันได้ค่ะมือเจ้าค่ะแแต่ที่มีโปรเจกต์เน้นเก็บเอาปักมุดให้แล้วค่ะไปเอาค่ะพว้อมไม้แล้วก็เฝ้าไปเอาค่ะเออว้าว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 กาแฟหนึ่งแถมหนึ่งค่ะสินค้าอยู่ในตะกร้าหนึ่งเต็มหนึ่งมือเจ้าเล่า ทิ yeah, eat, cities, eat, o, ้งใใส่ก no, ับไปไปจีเด่นไปลูกไปหนึ่งแถมหนึ่งอยู่ในตะกร้าเดิมเมื่อเจ้าเดิมผลิตชาบ้างนังบีมีอยู่นะคะชาไทยขอัวใจล้วล้ขอสองแสนใจเนี่ยค่ะเอาปักมุดให้แล้วค่ะไปเอาเดิมเมื่อเจ้าเดิมผู้ใดเสียเอากาแฟหนึ่งแถมหนึ่งอยู่ในตะกร้ากาแฟหนึ่งแถมหนึ่งอยู่ในตะกร้านะคะไปกดเอาเดิมเมื่อเจ้าเดิมไปกดเอาเดิม ผาไว้ผู้นั้นได้ค่ะมือเจ้าขาเหลืออยู่หกเซตในตะกร้านะคะห้าเซตละค่ะอยู่ในตะกรา้าตอนนี้เดิมมือเจ้าเดิหนึ่งหอมีอยู่สิบสองค่ะเป็นกาแฟขี่เมียงค่ะซีชุดสุดท้ายคะ่ะนั่งบีกินคือกันค่ะมือเจ้าขา ซีฮอเบิดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะขอบคุณนะคะเอาตะก,ก้าออกก่อนนะคะเบิดแล้วขอบคุณค่ะม,มันเป็นอีหยังเขียบมันเป็นอีหยังมเขียบมันเป็นแนวแนวใดกับวะมันหอออน้อง,องอเห็นหยังจะเดนเห็นหยังนนอจาอู้จากไวเทีอีหยังบูหมูเจ้าเอ้ยห้องก้าก้ากอยู่นั้นโอ้ยลิบาย,บายไปใส เดอในในอิปแซนมะามีรอคุณตาครับรอคุณตาคุณตาป้อนข้าวหญิงโรถอยู่ไม่ทันค่ะคุณปุ้ยคุณปุ้ยคนเดียวใช่ไหมผู้ดใดพอทันกับแป้นหนึ่งแถมหนึ หามาขายเต็นึแถมหนึ่งโอ้ไม่กอดโอ้เจ๊หมาขายแต็นึงแถมหนึ่งโอ้ยจังไดนดีมาจังมันเป็นอะไรเจเดมันเป็นอะไรเีีเดี๋ยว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 เถอเด๋ยวเถอไม่ทันหนึ่งสองสมสี่หหาคนเดอหาคนแมนบบกาแฟมาเอาเวลาเปิดห้ก็ต้องเอาไปพูดละหน่อยๆค่ะเอาไป คนละเยอะๆหนึ่งสองสามเอาปาร์ุดให้แล้วค่ะไปเอา <Yeah. S 1> ตามคำเรียกร้องมุ้เจ้าแเรียกเรียกลอ้อ, yeah, yeah. กลองดูหลายอาเอาไปค่ะน,น,นึ่งแถมนึ่งมีสินค้าอยู่ในตะกร้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วสินค้าอยู่ในตะกร้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใครจะเอาไปกินให้ก่อนหลังก่อนสงกราน <Yeah. S 1> อยากใส่สายเดียวอยากใส่กางเกงเอลรอยก่อนสงกรานดังสี่น่ะค่ะเอาไปเลยเด้อนึ่งแถมนึ่งอยู่ใน หนึ่งแถมหนึ่งอยู่ในตะกร้านะคะเมื่อเจ้าค่ะบอท่านเฝ้าไปเอาเฝ้าไปเอานิ้วๆค่ะหนึ่งสองสามเปิดให้ค่ะเปิดให้ค่ะเปิดให้เลยค่ะได้เบิดค่ะยค่ะได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างหกเซตอยู่ในตะกร้าหกเสระแล้วเด้อหกเสร็แล้วเด้อ